สวัสดีครับสำหรับ ASEAN Connect ในวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงการแข่งขันกีฬา e-sport ในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับ โดยทัพนักกีฬาทีมชาติไทยสามารถคว้าไปได้ถึง 6 เหรียญรางวัล โดย 2 เหรียญทองมาจากเกม FIFA Online 4 และ ROV 1 เหรียญเงินมาจากเกม LOL Wild Rift ทีมชาย 3 เหรียญทองแดงมาจากเกม Free Fire LOL Wild Rift ทีมหญิง และ PUBG Mobile ประเภทเดี่ยวครับ และตอนนี้ครับเราก็จะมาพูดคุยกับนายกสมาคม e-sport แห่งประเทศไทยครับ คุณสันติโหลทองครับ เกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาซีเกมของทัพนักกีฬาไทยในครั้งนี้ครับ 6 เหรียญรางวัล แล้วก็ 2 เหรียญทองจากกีฬาเกมใหญ่ๆครับ อย่าง FIFA Online 4 แล้วก็ ROV เนี่ย พอใจไหมฮะ
คำถามนี้ถามในระหว่างการแข่งขันผมจะต้องให้คำตอบที่ เข้าข้างนักกีฬาไว้นิดนึงคือพอใจ
ครับ
นะครับแต่ที่การแข่งขันเสร็จสิ้นแล้วขอเรียนตามตรงว่าไม่พอใจครับยัง
ครับ
ต่ำกว่าเป้าไว้เยอะเลย จำนวนเหรียญที่เราคาดหวังไว้ครับ
ครับ
เรามองขั้นต่ำของเหรียญทองเนี่ยต้อง3เหรียญขึ้นไปอันนี้ไม่ ได้เกิดจากความโลภมากของนายกสมาคมเลยนะฮะ คือมันทุกอย่างมันเป็นสถิติที่ทำเอาไว้นะครับแล้วก็ แรงกิ้งของนักกีฬาระดับ โลกของไทยที่อยู่ใน Southeast Asia เนี่ยควร จะไปได้ไกลกว่านี้ควรจะถึงขั้นเหรียญทองอย่างน้อยก็ต้องมี3เหรียญขึ้นไป
แล้วที่บอกว่าอย่างต่ำต้องได้3เหรียญเนี่ยครับ คิดว่าอีกเหรียญหนึ่งควรเป็นเกมอะไรที่ทีมชาติไทยควรจะได้ฮะ
เหรียญที่หายไปก็คือ Free Fire แล้วก็ PUBG นะครับ2อีเวนต์เนี่ยนะครับ2ชื่ออีเวนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเภทเดี่ยวประเภททีมก็แล้วแต่มีลุ้นเหรียญทองแน่ๆครับ แต่ว่าเราพลาดครับเรา ก็ถือว่าต้องขอโทษกองเชียร์ขอโทษแฟนๆเกมด้วยครับ
พูดถึงในมุมมองการแข่งขันกีฬา e-sport ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยครับคิดว่าประเทศไทยเราอยู่จุดไหนครับตอนนี้
เรามองในเรื่องของความประสบการประสบความสำเร็จในการแข่งขันก็คือ ได้ยืนหนึ่งเป็นที่หนึ่งนะครับก็เราก็คั่วกันอยู่ประมาณ4ประเทศนะครับ
ครับ
ก็มีไทยนะครับมีเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนะครับก็ เหรียญทองมันก็อยู่กับ4ประเทศนี้นะครับผมเชื่อว่า4ประเทศนี้ยังไงก็จะพัฒนาต่อแต่ถ้าถามวันนี้ตอบแบบนี้ในวันนี้แต่ถ้าเป็นอดีตสัก5ปีที่แล้วมาเนี่ยนะครับในระดับ Southeast Asia เนี่ย5ปีที่แล้วเราเหนื่อยนะครับไม่น่า จะติด top three ได้นะครับแต่วันนี้เรามีสิทธิ์ที่จะขึ้นที่1หรือขึ้นที่2ขึ้นที่3ได้เลย
แล้ว อีสปอร์ตทีมชาติไทยเนี่ยนะครับได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างไรบ้างครับ
ที่เห็นสมาคมมีพละกำลังเข้าไป support เข้าไปสนับสนุนการแข่งขันของนักกีฬานะครับได้รับการสนับสนุนจากงบของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของระเบียบการดำเนินงานต่างๆก็มีคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ช่วยเราดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งเอกสารการส่งตัวนักกีฬาเนี่ยครับเราก็ต้องใช้ทั้ง3ส่วนนี้
สุดท้ายครับคิดว่าจะทำยังไงดีครับที่จะเปลี่ยนทัศนคติของใครหลายคนที่มองว่า e-sport ยังไม่ใช่กีฬาครับ
เราก็มองเห็นทัศนคติที่แตกต่างกันของคนในสังคมนะครับจริงๆแล้วทุกคนก็มีอิสระในความคิดนะครับว่า อันนี้เห็นพ้องอันนี้เห็นต่างนี้นะครับก็อิสระกันก็ว่ากันไปแต่เราพูดในแง่ของหลักการที่ควรจะ
ครับ
รับรู้กันโดยทั่วไปก็คือ e-sport เป็นกีฬาที่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ครับ
นะครับแล้วก็นักกีฬาต้องใช้สมองใช้ความอดทนนะครับ ในการเข้าต่อสู้ในการเข้า ประลองฝีมือประลองสมองกันนะครับก็เป็นสปอร์ตที่ใช้ พลัง กายพลังใจ แล้วก็สมาธินะครับมีหลายกีฬาในโลกนี้ครับที่ ไม่ค่อยจะเป็นต้องไป action ทางด้านพละกำลัง
ครับ
นะครับก็ยังเปิดรับกันได้ไม่ว่าจะเป็นหมากรุกก็ดีหรือบริดจ์ก็ดีนะครับก็ยังเป็นกีฬากันแล้วนะครับเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสมาคมเหล่านี้เมื่อไปขึ้นอยู่กับคำว่ากีฬาแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีการบูรณาการนักกีฬาในเรื่องของ
ครับ
กายภาพ
ครับ
จิตเวชนะครับเรามีนักจิตวิทยากีฬาด้วยเรามีนักโภชนาการบำบัดด้วยเราทำสิ่งนี้เพื่ออะไรเราทำสิ่งนี้เพื่อจะให้นักกีฬาเนี่ย
ครับ
มีความ มุมานะมีความอดทนมีความกล้าหาญแล้วก็มีการตัดสินใจที่เฉียบขาดที่มั่นใจได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่ทำให้การแข่งขันนั้นเพลี่ยงพล้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในมุมนี้เนี่ยท่านที่ยังมองไม่เห็นว่า e-sport นั้นเป็นกีฬาเนี่ยก็อาจจะต้องลองไปให้โอกาส น้องๆนะครับนิดหนึ่งอย่างผมเนี่ยผมไม่ได้แข่งแล้ว
ครับ
เล่นเกมก็น้อยลงแต่ผมเนี่ยคือ support แล้วผมคือคนที่สนับสนุน นะครับท่านที่ยังไม่เข้าใจก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งและทำไมท่านต้องสนับสนุนล่ะก็คือเพราะว่าถ้าไม่สนับสนุนนะครับอาชีพใหม่ๆก็จะหายไป เทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นเราก็จะใช้ประโยชน์ได้น้อย
ครับ
เอามาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ไม่สมส่วนเท่าที่มันจะเป็น ขณะเดียวกันเราก็ต้องมาดูอีกว่านอกจากคุยเรื่องของตัวศักยภาพนักกีฬาก็ต้องไปดูว่า การแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตนั้นมันมีกฎหมายควบคุมมันมีระเบียบข้อบังคับต่างๆที่ใช้ ดำเนินการเยอะแยะมันไม่ใช่เล่นกันเล่นๆแล้วนะครับมันมีข้อตกลงเป็นภาคีระดับภูมิภาค
ครับ
ระดับประเทศระดับ โซน Southeast หรือโซนเอเชียหรือระดับโลกเนี่ยก็มีการประชุมหารือระดับโลกกันอยู่แล้วทุกปีเป็นประจำทุกปี
ครับ
เนี่ยแหละครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงอยากให้เปิดใจทำไมอยากให้สนับสนุนอีสปอร์ตเพราะมันมีเรื่องต่างๆเหล่านี้สอดแทรกกันอยู่ในตัวมันเองครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่สันติมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราครับสำหรับอีสปอร์ตทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับก็ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามเชียร์กันด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของ ASEAN Connect ในวันนี้ครับ